เอามือเท้าเอวลูกเอามือเท้าเอวหมุนเอวหน่อย เอาหมุนเอว5 ครั้งไปทางซ้าย5 ครั้งลูก1 2 3 4 5ดีมากค่ะกมลชนกยืนขึ้นมาลูกหมุนไปทางขวา5 ครั้งลูกไป1 2 3 4 5อ้าวทีนี้แยกขาออก กว้างระดับสะโพกลูกมาสควอตกันหน่อยสิ สัก10 ครั้งมาลูกมา แบบนี้จับที่มืออันนั้นหน้าแล้วย่อเข่าลงไปลูกแยกขานะพร้อมค่ะไป1 2 3 4 5ลุกขึ้นมาเกร็งก้นด้วย6 7 8 9 10หมุนคอหน่อยหมุนคอหน่อยหมุนคอหน่อยหมุนไปทางนี้5 ครั้งลูกมาช้าๆไปค่ะ1 2 3 4 5หมุนไปทางขวาอีกลูก5 ครั้ง1 2 3 4 5โอเคนะสะบัดแข้งสะบัดขาลูก มามีเพลงมาฝากมีเพลงมาฝากโอ้ยอภินัทสะบัดใหญ่เลยนะเมื่อกี้นี้นะ เอาลุกขึ้นมาโอ้ยดูสั่นสั่นสั่นเอาสะบัดสะบัดสะบัด โอเคมาเอาร้องตาม bye bye ช้างน้อย bye bye ช้างน้อยให้ทำท่าอย่างนี้ bye bye ช้างน้อย แล้วก็ bye bye ฮิปโปชูมือขึ้นลูก bye bye ฮิปโป ตอนเช้ากินไข่พะโล้ทำท่ากินลูก ตอนเย็นไปเที่ยวทะเล ทำท่าขึ้นทะเล แต่งตัวเดินทางไกลทำท่าแต่งตัวลูกแต่งตัวเดินทางไกลไปล่าไอ้เข้ ทำท่าไอ้เข้ไอ้เข้งับ ไอ้เข้งับ นั่งเรือตังเกนั่งเรือตังเกทำท่าเรือใบลูก เที่ยวทะเลสุขใจ แล้วก็เดี๋ยวทะแลมทะแลมทะแลม ทะแลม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 แล้วก็ทำท่าตกใจโป๊ะ โป๊ะทำท่าไหนก็ได้โป๊ะอย่างนี้ก็ได้โป๊ะอย่างนี้ก็ได้ โป๊ะอย่างนี้ก็ได้โป๊ะอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่เลยค่ะอิสระได้เลยลูกทะแลมทะแลมทะแลมโป๊ะทะแลมทะแลมทะแลมอ๊ะทะแลมทะแลมทะแลมอ๊ะทะแลมทะแลมทะแลมอึก แล้วก็แทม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  โอเคไหม พร้อมมา เต็มที่เลย มา พร้อม3 4ไป bye bye ช้างน้อย bye bye ฮิปโป ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นไปเที่ยวทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปล่าไอ้เข้นั่งเรือตังเกเที่ยวทะเลสุขใจทะแลมทะแลมทะแลมเออทะแลมทะแลมทะแลมเออทะแลมทะแลมทะแลมเออทะแลมทะแลมทะแลมแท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 ม อ๋อ ไหนใครทำท่าโป๊ะได้แบบว่าโป๊ะแรงกว่ากัน ขอดูหน่อยนะ ขอโป๊ะแรงๆเลยนะ โป๊ะจะโป๊ะแบบไหนโป๊ะกระดูกหักโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะอย่างนี้ได้เลยนะโป๊ะแบบไหนก็ได้นะเอาโป๊ะแบบแรงๆเลยนะฮะ มา พร้อมไป3 4ไป bye bye ช้างน้อย bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นไปเที่ยวทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปล่าไอ้เข้ นั่งเรือตังเกเที่ยวทะเลสุขใจทะแลมทะแลมทะแลมเออทะแลมทะแลมทะแลมเออทะแลมทะแลมทะแลมเออทะแลมทะแลมแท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 ม เอาแรงๆหน่อยเอาแรงๆหน่อย มารอบสุดท้ายขอแรงๆหน่อย ยืนขึ้นมาเลยให้เห็นเต็มตัวเลยนะ มาค่ะเอาโป๊ะแรงๆนะโป๊ะแรงๆพร้อมกมลพรขยับเข้ามาอีกนิดนึงลูกมองไม่เห็นค่ะมองไม่เห็นไกลไปนิดนึงโอเคประมาณนั้นนั่นแหละดีมากเลยค่ะ พร้อมไป bye bye ช้างน้อย bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นไปเที่ยวทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปล่าไอ้เข้นั่งเรือตังเกเที่ยวทะเลสุขใจทะแลมทะแลมทะแลมโป๊ะทะแลมทะแลมทะแลมโอ๊ะทะแลมทะแลมทะแลมโอ๊ะทะแลมทะแลมทะแลมแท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 ม โอ้ ไหนเอาแค่ตรงทะแลมทะแลมทะแลมสิขอดูชัดๆหน่อยดูทุกคนเลยนะ มาขอดูทุกคนเลย มาเอาตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แรกคุณครูขอดูชัดๆทุกคนหน่อย มาพร้อม มา รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้าย3พร้อมไหมคะ3 4ไป bye bye ช้างน้อย bye bye ฮิปโป ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นไปเที่ยวทะเลแต่งตัวเดินทางไกลไปล่าไอ้เข้นั่งเรือตังเกเที่ยวทะเลสุขใจทะแลมทะแลมทะแลมโป๊ะทะแลมทะแลมทะแลมโป๊ะทะแลมทะแลมทะแลมโป๊ะทะแลมทะแลมแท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 ม โอ้โห มินนี่โป๊ะแรงมากเลยโป๊ะกระโดดเลยอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดกูขอปรบมือให้หน่อย น่ารักทุกคนเลยค่ะ เป็นไงลูกวันนี้ออกกำลังกายกันนะคะเยี่ยมเลยนะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก <laughs> อภินัทบอกเหนื่อยมากเราได้ออกกำลังกายลูกอภินัทหายใจเข้าลึกๆลูก <sighs> ครูนกเล็กเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะคะ อยากจะทำกิจกรรมกับเด็กๆนะลูกนะ ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยสนุกนะคะอ่ะมา วันนี้เดี๋ยวเราเลือกหัวหน้าห้องก่อนนะลูกนะ มาค่ะ ทักทายกันสำหรับวันนี้ลูก จุกจุกจุก มา ใครจะเป็นหัวหน้าห้องพักหายใจเข้าลึกๆลูกโอ้เมื่อกี้เต้นโป๊ะกันแบบแรงมากเลยแต่ละคนโอ้ยกมลพรหายใจ เหนื่อยเลยใช่ไหมลูกโอ้ยอ้าวหมุนเลย กิตภาสมาไหมคะวันนี้ กิตภาสไม่มา กิตภาสไม่มาหมุนใหม่ ใครเอ่ย รัชยามาไหมคะวันนี้ ไม่มานะคะเอาหมุนใหม่ลูกหมุนใหม่ ต่อไปค่ะ ปึ๊บ นิรชาค่ะใส่ reaction ขึ้นมาเปิดไมค์เลยลูก วันนี้เป็นหัวหน้าห้องนะคะทุกคนเปิดไมค์ได้เลยลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ส
ส
วัสดี
วัสดีค่ะ
คุณครูนกเล็ก
คุณครูนกเล็ก
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะโอ้เมื่อสักครู่นะคะเราร้องเพลง อะไรนะลูกไปเที่ยวทะเลใช่ไหม ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นไปเที่ยวทะเล เอ๊ะงั้นครูนกเล็กเนี่ยขอถามเด็กๆหน่อยสิคะหากเด็กๆไปเที่ยวทะเลเด็กๆจะทำอะไรที่ทะเลกันบ้างลูกนะ
ใช่ค่ะ ผมไปว่ายน้ำ
จะ
ผมก็เล่นทราย
ทำอะไรกันบ้างใส่ reaction ขึ้นมาค่ะ มาใส่ reaction ขึ้นมาเดี๋ยวตอบทีละคนเลยลูก ถ้าได้ไปเที่ยวทะเลหนูจะทำอะไรกันบ้างคะไหนขอความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆสิบางคนอาจจะตอบไม่เหมือนเพื่อนก็ได้นะ เด็กๆอยากจะทำอะไรที่ทะเลลูกมานิรชาค่ะหนูอยากทำอะไรคะ
หนูไปถึงหนูก็จะแก้ผ้าแล้วก็เปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วก็ไปลงน้ำเลยค่ะ
ทีแรกครูได้ยินบอกว่าแก้ผ้าครูคิดว่าจะแก้ผ้าลงทะเลเลย <laughs> ระวังโป๊ <laughs> อ๋อแก้ผ้าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำลงทะเลนะโอเค อยากไปเที่ยวทะเลกับเด็กๆจังเลยอ่ะคนต่อไปค่ะทิติวันไหนทิติวันถ้าไปเที่ยวทะเลหนูจะทำอะไรคะ
ถ้าไปถึงก็จะเล่นทรายก่อนค่ะ แล้วค่อยไปว่ายน้ำค่ะ
เล่นทราย อ๋อไปเล่นทรายแล้วก็ไปว่ายน้ำนะเล่นทรายแล้วก็ไปว่ายน้ำโอเคว้าว ดีมากเลยค่ะนะอ่ะคนต่อไปลูกกมลพร ถ้าหนูไปเที่ยวทะเลหนูจะทำอะไรคะลูก
เล่นทรายค่ะ
เล่นทรายอ๋อไปเล่นทรายกับทิติวันเลยนะนี่ไปเล่นด้วยกันเลยนะอยากเล่นทรายนะคะโอเคนะอ่ะ ต่อไปค่ะอภินัทจะไปทำอะไรคะที่ทะเล
ไปนอนโรงแรมครับ
ไปนอนโรงแรมโอ้โหนี่ไฮโซนะนอนโรงแรมให้สบายเลยใช่ไหมลูกโรงแรมหรูหรา หรือเอาโรงแรมอะไรดี <laughs> โอเคอ่ะพิกเลตค่ะ
หนูไปถึงหนูจะไปกินแล้วก็ไปละว่ายน้ำค่ะ
โอ้โหอันนี้สายกินเลยใช่ไหมหนูจะไปกินอะไรลูก
กุ้งค่ะ
โอ้ยกินกุ้งนะโอ้ ชวนครูนกเล็กไปกินด้วยนะขอแบ่งสักหนึ่งตัวแล้วขอฉีดยาแก้แพ้ดักไว้ก่อนนะครูนกเล็กแพ้กุ้ง <laughs> กินไม่ได้เดี๋ยวหน้าบวมไปหมดเลยปากบวมเจอเลย <laughs> อ้าว กมลชนกค่ะ
หนูไปหนูจะกระโดดลงทะเลเลยค่ะ
โอ้โห โดดลงทะเลลงตู้มเลยนะ โอ้ยน่ามีความสุขจังเลยนะคะอ้าวสิริธรค่ะ
พรุ่งนี้หนูไปทะเลค่ะ
อะไรนะลูก
พรุ่งนี้หนูไปทะเล
อ้าวพรุ่งนี้ไปทะเล ว้าว อย่าลืมเอากอกน้ำทะเลมาฝากด้วยนะ <laughs> กอกมาทำไม <laughs> เค็มจะตาย <laughs> นะ โอเคนะเที่ยวให้สนุกนะลูกนะต่อไปค่ะสิริธร อ่ะมาค่ะสิริธรถ้าได้ไปเที่ยวทะเลหนูจะทำอะไรคะ
ว่ายน้ำค่ะ
ไปว่ายน้ำ สองมือพนมและยกมือไหว้สาธุสวัสดีค่ะคุณน้ำทะเล <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> ว่ายน้ำอย่างนี้ต่างหากล่ะ <laughs> โอเคอ่ะคนต่อไปคนต่อไปค่ะ ผิวเมือง ถ้าได้ไปเที่ยวทะเลผิวเมืองจะทำอะไรคะ
หนูจะไปตากแดดและก็สอยกินมะพร้าวครับ
โอ้โห <laughs> นี่ออกแนวติดเกาะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตากแดดแล้วก็สอยลูกมะพร้าวกินใช่ไหมลูกอ๋อคือผิวเมืองเขาอยากมีผิวสีแทนเหมือนฝรั่งใช่ไหมลูกเวลาเขามาเมืองไทยเขาก็จะไปนอนอาบแดดนะ โอเคนะ ต่อไปค่ะเมษาไปทะเลหนู
หนูอยากไปเล่นทรายแล้วก็ไปว่ายน้ำที่ทะเล
อ๋ออยากไปเล่นทรายไปว่ายน้ำที่ทะเลด้วยนะ คนต่อไปค่ะคนต่อไปอภินัท ไม่ใช่อภิวิทย์ค่ะคุณครูขอโทษลูก อภิวิทย์ลูก
อย่างแรกผมก็จะไปเล่นทรายและจากนั้นผมก็กินแล้วก็ไปว่ายน้ำครับ
อ๋ออันนี้เน้นกินด้วยนะกินเล่นนะ ได้โอ้เล่นทรายกินนะหิวก็ไปกินแล้วก็ไปว่ายน้ำต่อให้มันย่อยแล้วเราก็กลับมาเล่นทรายแล้วก็ไปกินแล้วไปว่ายน้ำแล้วก็กลับมาเล่นทรายแล้วก็ไปกิน <laughs> วนต่อไป <laughs> อ่ะโอเคอ่ะคนต่อไปค่ะคนต่อไป กวินธิดา
หนูไปว่ายน้ำค่ะ
หนูจะไปว่ายน้ำใช่ไหมลูก ชอบเล่นน้ำว่าจะใส่ชุดอะไรไปว่ายน้ำคะกวินธิดา
กางเกงขาสั้นกับชุดค่ะ
อ๋อกางเกงขาสั้นกับชุดนะคิดว่าจะตอบว่าหนูจะใส่ชุดราตรีไปว่ายน้ำทะเลค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอ้าวโอเคอ้าวต่อไปค่ะกวินทิพย์
น้ำมันโคโยตี้
กวินทิพย์ อะไรนะลูกอภินัทบอกว่าอะไรนะ
น้ำมันโคโยตี้
เอานั้นมันโคโยตี้เหรอปะโถเนี่ยโคโยตี้เขาใส่ชุดราตรีเหรอไม่ใช่ <laughs> อ้าวกวินทิพย์ค่ะ
กินข้าวก่อนค่ะ แล้วก็ไปเล่นทราย แล้วก็ไป เล่นน้ำค่ะ
นี่อันนี้คือมีการวางแผนเราต้องเติมพลังด้วยการกินข้าวให้เยอะๆก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงเล่นนะกินข้าวก่อนนะแล้วค่อยไปเล่นทรายแล้วไปว่ายน้ำนะโอเค เยี่ยมเลยนะคะ นี่ก็คือความคิดของเด็กๆนะเวลาไปเที่ยวทะเลนะคะก็ขอให้เด็กๆเนี่ย ได้ไปเที่ยวพักผ่อนนะลูกนะช่วงนี้ก็มาตรการคลายล็อกแล้วก็สามารถที่จะชวนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวทะเลได้นะลูกนะวันหยุดพักผ่อนก็ไปได้เลยนะคะคลายเครียดนะลูกนะกมลชนกจะไปเที่ยวทะเลพรุ่งนี้ใช่ไหมลูก คุณครูก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะลูกนะเล่นน้ำให้สนุกเลยนะคะเก็บภาพมาฝากได้นะลูกนะเก็บภาพมาฝากได้ส่งมาเดี๋ยวคุณครูจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้นะคะว่าเนี่ยไปเที่ยวทะเลมานะได้รับประสบการณ์ใหม่นะลูกนะเป็นประสบการณ์นอกห้องเรียนของเรานะคะโอเค หลังจากที่เราสอบถามกันไปแล้วนะคะมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านหนังสือกันนะลูกนะโอเค มาหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลยลูกวันนี้ เรามาอ่านภาษาพาทีหน้าที่ 74 กันนะลูกนะ วันนี้เด็กๆจะต้องส่งคลิปอ่านหนังสือหน้าที่ 74 นะลูกนะ เวลาฝึกอ่านตามคลิปนะคะ ฝึกอ่านฝึกสะกดก่อนนะลูกนะ เมื่อเราอ่านได้แล้ว เมื่ออัดคลิปส่งไม่ต้องสะกดก็ได้นะลูก ถ้าอ่านได้แล้วอ่านเป็นคำได้เลยค่ะ คลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะลูกนะ